ทำไมถึงได้ชื่ออ้วนนะครับ
ค่ะ ตอนเกิดขึ้นมาเนี่ยพอคางแล้วพุงเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็
ไม่มีเอวมีไหล่มีขาอ๋อเหรอฮะ
ไม่มีเลยแม่บอกว่าเป็นอย่างนั้นมาแล้วฉันก็ตั้งชื่อเธอนะน้ำอ้อยน้ำหวานเรียกกันอยู่2 วันมันไม่ติดปากเขาบอกไอ้อ้วน
อ๋อแล้วมัน
เออ
มันแบบไอ้อ้วน
ใช่เลย เธอสูญเสียผู้เป็นพ่อไปขณะเดียวกันก็มีงานประกวด รถประกวดใหญ่เลยนะฮะระดับภูมิภาคแล้วก็เธอผู้นี้ก็ไปร้องเป็นเวทีระดับนานาชาติ
อืม
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ร้องได้ดีแล้วก็ใส่อารมณ์ขณะร้องนี่ก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วเพลงก็มีความหมายดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
If you go away นะ If
อ่า
เออ
you go away ผมก็ร้องต่อไม่ได้นะแล้วสุดท้ายก็มารู้เนี่ยว่าเป็นพี่อ้วน
ไอ้ตกไปนิดนึง
ครับ
ชนะเลิศด้วย
นี
อ่า
สุดท้ายใช่ถูกต้องชนะเลิศด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ได้มาเป็นแชมป์เอเชียอะไรทำนองเนี้ย
จ้าไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆที่นั่งฟังกันอยู่นี่แล้วบอกว่าอ้าวตกลงแค่ไปผ่านเวทีเข้ามา
นะฮะ
ชนะนะคะ
ชนะด้วยพี่อ้วนลองเจาะเวลาหาอดีตเล่าให้เราฟังถึงช่วงเวลาชีวิตช่วงนั้นของพี่อ้วนให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
เออ
ช่วงประสบการณ์ของชีวิตที่ทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมากเลยนะคะเขาบอกว่าชีวิตมนุษย์คือละคร
อืม
ใช่เลยนะคะเพราะว่าฉากนั้นเนี่ยเราเป็นนางเอกเลยนึกออกไหมแล้วก็มีแบบคุณพ่อถ้าเผื่อว่านึกถึงฉากนางเอกก็คือแบบสูญเสียคุณพ่อและชีวิตก็ต้องเดินทางต่อไปเขาร้องไห้แล้วเพราะว่าวันประกวดคือวันที่พระราชทานเพลิงคุณพ่อด้วยอะไร
อืม
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ
อย่างเงี้ยนะ เหมือนละครอ่ะวันนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ความเข้มแข็งของคุณแม่
อืม
ที่มาสะกิดเราที่เราอายุ19เท่านั้นเองเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราไม่ไปแล้วถูกไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ทุกอย่าง
เพราะนั้น
สูญสิ้นต่อ
จบ
จบมากันเรื่องความรักแบบหนุ่มสาวบ้าง
รออยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะคุย
นี่
<laughs> ได้ยังไงมาหาคุณฮาร์ทต้องไม่คุยเรื่องนี้
ใช่
เรานั้นเนี่ยกลัวความรัก นะคะอ้วนต้องยอมรับว่าอ้วนเคยมีความรักแล้วอ้วนก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก
ครับ
นะคะซึ่งตรงนั้นก็เป็นบทเรียนให้เราเนี่ยมามองถึงเรื่องความรักว่าเมื่อเราจะเริ่มใหม่เนี่ยนะคะเราจะเริ่มใหม่อย่างไร
อือฮึ
ทำให้เราเกิดความรู้สึกถึงว่าโอ้โหกว่าเราจะเริ่มใหม่ได้เนี่ยนะที่เราสะสมมาแล้วมันยังไม่สำเร็จเลยเนี่ยนะคะแล้วมาวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มใหม่ได้เนี่ยอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
อ่ะเราไม่เอาแล้วเรื่องความรัก
อืมอา
ความตัวของตัวเองละ
เพราะว่าเรารู้ได้ว่าความรักเนี่ยมันต้องหล่อหลอมอะไรอีกมากมายซึ่งยากจังเลยในการที่เราจะต้องปรับ
ไอ้ความรัก ฉันหนุ่มสาวเนี่ยแม่มันทำให้ชีวิตมันหวานชื่นในขณะเดียวกันมันก็ขมขื่นได้ด้วยนะฮะพี่เพื่อน
เอาแน่นอนแน่นอนตรงนั้นเป็นสิ่งที่อ้วนจะจดจำเอาไว้
อืม
ว่ามันมีคุณค่าต่อ กำลังใจและกำลังกาย
จริง มันชุ่มชื่นนะพี่วันนะ
มันมีคุณค่าในตัวของมันนะคะแล้วอ้วนก็คิดว่าการที่อ้วนผิดหวังในความรักนะคุณหมอไม่ได้หมายความทำให้เราต้องเหี่ยวแห้งแล้วเราก็ไม่มองโลกว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าเรามองว่าความรักในด้านชีวิตของเรานั้นนะไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นแต่เราก็ยังสามารถที่เราจะรักรักรักและรักได้
อือฮึ ค่ะ
นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า
โอ้โห ยอดยอดยอด
เราเองนั้นเนี่ยยอมรับได้ไหมว่าอย่างวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีครอบครัวเราจะไม่มีลูกนั่นต้องเป็นสิ่งที่เราคิดเอง
อือฮึ ค่ะ
ว่าเราตัดสินใจที่เราจะไม่ทำเพราะอะไรเพราะทำแล้วไม่มีความสุข
อืม
ถ้ามีความรักที่ไม่สมหวังเราจะพบว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงจะอ่อนแอ
ครอบครัวมีส่วน
อืม
มาก แล้วอ้วนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เนี่ย เป็นคนอย่างที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเรียกมาเลยตกลงถ้าเธอจะไปเนี่ยนะ เอาประกวดฮ่องกงเนี่ยเธอจะไปกับเธอไม่ไป อ้วนถ้าเธอไม่ไปเพราะอะไร โอ้ยแม่นะคุณพ่อตายทั้งคนเลย แม่คุณอยู่กับคุณพ่อแล้วว่าจะทำยังไง แล้วเธออยู่เขาฟื้นไหม
<laughs> โอ้โหคุณแม่พี่อ้วนอย่างนี้นะโอ้
อย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
เขาก็ไม่ฟื้นอ้วนแต่เธอก็จะไม่มีอนาคตของเธอเธอคิดสิเธอไป
อืม
อืม
อืมอืม
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อือฮึ
อืม
ฉันรู้เธอคิดไม่ออกหรอกแต่เธอต้องเชื่อฉันว่าเธอไปมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นแต่ที่แน่ๆเธอคิดได้ไหมถ้าเธออยู่นะเขาฟื้นไหม
อือฮึ
อืม
นอนคิดไปคืนนึง มันก็จริงของเขาเนาะ
ก็จริงอย่างที่ท่านว่า
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยอ้วนคิดว่าสังคมครอบครัวเป็นสังคมที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรานั้นกล้า ผู้ที่ทำให้พลังในจิตใจของอ้วนและความรัก
อือฮึ
ในความ รักนี่เราไม่แบ่งนะว่านี่รักเพื่อนรักแม่รักคือความรักอ่ะหัวใจของเราแบ่งแยกไม่ได้นะเพราะความรักคืออะไรความรักคือการให้
ค่ะ
อืม
ความรักคือการที่
อืม
โอบกอดสัมผัสนะอ้วนหมายความว่าอย่างนั้นอ้วนบอกได้เลยว่าชีวิตอ้วนที่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ต่อไปเพราะอ้วนยังมีความรักอยู่และเป็นความรักที่บริสุทธิ์ คือความรักจากเด็ก
อือฮึ
อ๋อจากลูกศิษย์
จากลูกศิษย์